ต้องแซ่บแน่ๆค่ะก็คงต้องเหนื่อยแน่ๆเลยเพราะว่ากว่าจะได้ออกเป็นเพลงเพลงหนึ่งก็คงต้องผ่าน กรรมวิธี
เนาะ
ใช
คุณภาพ่สุดๆเลยเนาะฉะนั้นเราก็เต็มที่เลย
ซึ่งพวกเรานะคะก็มีโอกาสได้ออกแบบ
ใช่
นะคะทั้งเรื่องของ
ค่ะ
intro ad lib intro เลย
ไม่ว่าจะ ad-lib หรือว่าจะเป็นท่อนแรปที่คุณพี่ก็แต่งก่อนแรปเราก็แต่งนะ
ช่วงต้น ใช่ มีลูกองลูกเอิญกันสุดฤทธิ์นี่แหละค่ะก็เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นส่วนร่วมที่
นะคะ
ถือว่าเป็นก้าวเล็กๆของเราก็แบบว่า
ใช่ ค่ะ
ดีใจค่ะที่มันได้มาอยู่ในซิงเกิลของเราทั้งสอง
เมื่อได้รับทราบว่าต้องทำงานกับสองสาวเปรี้ยวนี้นะฮะก็มีความเป็นความท้าทายแหละ ที่น้องมีก็คือความเพราะของการร้องประสาน ความเปรี้ยวความซ่าแต่ยังสดใสน่ารักกุ้งกิ้งอะไรทั้งหมดเนี้ยต้องเอามา blend กันที่มาของเพลงนี้นะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยอยู่ดีๆมันก็จะแวบเหมือนได้ยินเสียงน้องสองคนอ่ะร้องเสียงหู ดี เย่อะไรเงี้ยขึ้นมาเป็นกิมมิคอันแรกเลยในหัวเพราะฉะนั้นตอนดีไซน์เมโลดี้อย่างเงี้ยเราก็จะดีไซน์เมโลดี้ที่เพราะบน beat ที่น้องน่าจะดูเต้นแล้วน่ารัก
ค่ะสำหรับซิงเกิลเนาะทุ่มทั้งแรงกายแรงใจเลยเต็มที่กับมันมากๆ
ใช่เป็นซิงเกิลแรกเลยในชีวิตของเราสองคนนะคะยังไงก็อยากฝากให้ทุกคนก็เขาเรียกอะไรนะติดตามก็แล้วกันรู้สึกสนุกไปกับมันเนาะเพราะเราได้ใส่ความสนุกและความดีดดิ้นลงไปสุดฤทธิ์แล้วนะคะยังไงก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับมันนะคะแล้วก็แบบว่าปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมาฟังแล้วต้องพูดเลยว่า
เยี่ยม